มาจ้า ชงกาแฟกันอีกแล้ว นี่ เติมน้ำร้อนไปแล้ว ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟแล้วเราอะใส่นมลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อแบบให้ดูแบบรสชาติมันกลมกล่อมขึ้นมานิดนึงนะคะ ใส่นมไปนิดเดียวให้แบบเห็นไหมให้มันดูสีไม่ดำเกินนะคะ ให้มันมีความกลมกล่อมแล้วเราก็จะเติมความหวานด้วยตัวนี้นะคะ เป็นไซรัปคีโตไซรัปหญ้าหวานของแบรนด์สีสันนะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย ตัวนี้นะใช้ดีมากๆนะคะ ใครที่ไม่ทานน้ำตาลแต่ติดหวานเราก็แนะนำเลย เราเป็นคนติดหวานนะคะ แต่เราไม่ทานน้ำตาลเนาะเพราะว่าน้ำตาลเราสูงนะเดี๋ยวนี้เราก็เลยจะงดน้ำตาลนะคะ จะทานตัวนี้แทน เป็นไซรัปหญ้าหวานไซรัปคีโตตัวนี้สามารถใส่เครื่องดื่มได้ปรุงอาหารได้นะคะ นี่0กิโลแคลอรี่เลยนะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ขวดหนึ่ง320 ml ช่วงนี้เขาจัดโปรอยู่ที่ราคา 149 บาทเท่านั้นนะ ใช้คุ้มกันจุกๆ ยาวๆไปเลย ประหยัดไม่เปลืองนะคะ ท่านเพื่อนสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยจ้า